ว่าอย่างว่าดีๆดูก็ต้องพิมพ์ ปิดประตู ไปลูกอีนี่นะ พอแล้วมันนวดมือกูแล้วกูปวดแฮงอ่ะ ปวดทั้งขากูที่งานกูอีเมล
มึงยังสิ ที่มึงย่างอ่ะตอนนั้นอ่ะมันเท่จังไหนก็มาย่างให้กู
รู้ไหมกูทำอะไรอยู่
อีบ่เป็น
ห้ามเว้ย
อัดคลิป
มาย่างให้กูแล้วที่มึงย่างเลย
<laughs>
ที่มึงย่างเสร็จ
ว่าจะเป็นไปได้เนาะ รอนานจังวะ
มุนมือ
หนูตบหน้าไอ้เหี้ยนี่แม่ล่วงไอ้สัตว์ ป้ามึงเล่นเถอะ
ปล่อยแล้วมันหักอีหลีเด้อ
มันหัก
โอเคครับวันนี้พ่อง ฮะ
มันปิดไหมเนี่ย
อะไรวะไม่เข้าใจ
ฮะ
ในชาพูโอเคครับเราก็จะมาแล้วครับ
เอาไม่ได้ยินเสียงกูแม่
ไอสัตว์ได้ลำขา
ไหมเนี่ยแม่งเสียงดังวะ อ๋อแม่ง
มาแล้ว
เออแม่งเคียงไปหอดเชียร์สองว่ะ โอ้แม่งกูปวดอีดิโอ้ แล้วมึงเห็นสิดู ดันเสียลงค่อยๆดัน เออเออ
วันนี้ก็จะมาเล่นรหัสไก่ครับผม วันนี้จะมาเล่นรหัสไก่
เออ
จะมาเล่นรหัสไก่ให้ดูครับ นี่แค่เนี้ย รหัสไก่
<laughs>
รหัสไก่
กูหลับตาตัวกูปวดอ่ะมึงก็ให้กูแห้งหลายเมตรเขาจะมันหักคอมันดิบักอาเอ้ย
เล่นรหัสไก่
มือหักเลยเดี๋ยวว่ามันต่อเชี่ยม
กูเพื่อจะคิดพามึงคิดรถ มอไซค์ขาดซื้อขนมไอ้สัตว์ เอาป้าตีขับไป นี่กูจะคือผู้แง่นั่นดิ กูปวดกูก็ปวดใช่ป่ะกูเป็นยังวะ
ยี่แสดงว่า ไส้ตกใจ
เล่นรหัสไก่
มาค่านี้คือสยามเป็นยูทูบเบอร์ครับ
เล่นรหัสไก่ไอ้สัตว์ ยูทูบเบอร์ป้างดิ
ป้าเหมือนไอ้เหี้ย อุ้ยโซฟา
เฮ้ยทำไมโซฟามัน อุ้ยฟ้องยายแน่
เอาไป
กูฟ้องยายแท้
เกี่ยวยังไงกับกู
มันเป็นที่อยู่แล้วนี่
ไอสัตว์พี่แย่เล่นมายึดแม่น้องชายหน้าโง่
ดันดีดู
โอเคสัตว์ โอ้ย แล็ก ไอ้เหี้ย แล็ก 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 โคตรแล็กเลย โคตรแล็กเลย โอ้ย ยิงไม่ได้เลย โคตรแล็ก แล็กโคตรเลย โคตรพ่อโคตรแม่งแล็กเลยสัตว์ ช่างแม่ง นี่ของเนี่ย ทำไมมันแล็กจังวะ
ผมลงข้างล่างเลยนะ ใกล้ๆ กับที่หัน ก้มลงนี่แล้วค่อยๆ ก้ม มันปวดอีหลีเลย ลงนะ หมาฉี่แม่ง กูบอกมันปวด
ไม่ถนัดเลยว่ะ โอ้ยเหี้ย โคตรแล็กเลย โคตรแล็ก ทำไมมันแล็กจังวะ โทรศัพท์เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย เน็ตกูติดลบ 999 เลยเหรอวะเนี่ย ควยหมา ไอ้นี่แม่งไม่เอากงเอาเกราะไม่เอาไอ้สัตว์ หมาไม่แดกไอ้สัตว์ แม่งโคตรหมาไม่แดก ตาย อย่าตายเว้ย สัตว์ไอ้หมาไม่แดกจริงๆ ว่ะ โคตรหมาไม่แดกเลย ไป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  โคตรหมา ไอ้เหี้ยนี่ถือปืนทำไมวะ โอ้ ขึ้นตรงนี้แม่ง ขึ้นตามเด็กกะโปโลไปก่อนนะครับ ไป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  ขึ้นตามเด็กกะโปโลไป มันล้มก็ไม่ช่วย กะโปโลนี่ โอ้ โทรศัพท์กูแล็กเกิน โอ้ แม่งก็แล็กเกิน เหี้ย แม่งก็แล็ก โอ้ย แล็กไอ้สัตว์ โคตรสนุกเลยความแล็ก มึงจะแล็กทำไมวะเนี่ย คำตอบก็คือโคตรแล็กเลยนะ ไอ้สัตว์โคตรแล็กอะ พี่มาเคยเจอไอ้เหี้ยอะไรมันแล็กขนาดนี้มาก่อนไหม
ว้าว ทำนี่ลง
แล็กตามป้ามึง ไอ้วอ
ดีๆ อ่ะ กูมีเขียว
ไป หันนะ
ก้มลง
อยู่แล้วครับ
ค่อยๆ ก้ม ค่อยดันลง
มา อยู่นิ่ง
มึงนอนทับมือกูอะ ว้าว ดูเนี่ย ดูเนี่ย แม่งกูปวด กูอัด ไอ้แม่งกระดูกกูไปทุกวันไป ไร
ไม่ได้
บุกแล้วสัตว์ สายบุก สายลุย ไม่แดก โอ้ มันก็แล็กเกิน โอ้ย โอ้ เน็ตกูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย โคตรพ่อโคตรแม่งแล็กเลยสัตว์ เฮ้ย โอ้โห ไอเด็กเปรต โคตรเหม็นเลย ตดโคตรเหม็น ตดกูนึกว่ากลิ่นกัญชา ว้าว ตาย พวกมึงโง่ ชนะไปนานแล้ว โทรศัพท์กูไม่แล็กไอ้สัตว์ ตดแม่งโคตรแดงเลย เหม็นมาก โอ้ ชนะว่ะ แจ๋ว ว่าแล้ว ไอ้สัตว์ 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 ไอ้ชาน ไอ้สัตว์ดิ โคตรแล็กเลย โอ้โห แล็กเกิน
มึงตด ตดพูด พูดสามรอบ
First blood.
พูด พูดสามรอบ
ลัดคนอื่นแม่ง
Triple kill.
ปาดกระบาลไปดิควาย ทำไมของกูเยอะจังวะ ก็ดีแล้วนะ ได้ตังค์เยอะ ไป ต่อไปเว้ย ไป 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 ชนะ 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 ล้มไปดิ
ไปเอ้ย
ฉลาดเกมมิ่ง
มันค้านเลยไหม โอ้ มาที่กูกัด โอ้ สงสาร
ว้าว
เฮ้ย เชี่ย ตกใจหมด ไอ้สัตว์ นึกว่าเหี้ยอะไร
มือกู มือกูมีตัวน้ำ
โอ้โห ไอ้เหี้ย เอามือไปจกดากกันมาได้ไงวะ โอเค นั่นไง ว่าแล้ว แต่ก็โชคดีนะครับ เฮ้ย
I am the hurricane.
บ่มีหยัง
บาย